รายการที่จะนำพา Muay Thai สู่ระดับโลกเอ้าดูครับเกี่ยวแล้วเตะลงไปเลยครับโอ้โห
อ่าประสบการณ์ที่จะชกแบบนี้ครับแต่ว่าการมา
เพชรนรินทร์ โอ้โห แล้วครับเพราะว่านี่คือรายการที่จะนำพา Muay Thai สู่ระดับโลกเอ้าดูครับเกี่ยวแล้วเตะลงไปเลยครับโอ้โห
อ่า
เพชรนรินทร์
นี่ครับโอ้หนึ่งสองสาม
โอ้ โยกเดินหาครับเพชรนรินทร์โดนแข้งขวาแล้วก็โต้มาโดน
ส่วนเพชรนรินทร์นี่ขอตามครับโอ้ดูครับแม่บอกครับว่าทุกยกไม่ผ่อนครับเอา
โอ้โหฮุกซ้าย โอ้โหฮุกซ้าย
ฮุกซ้ายได้ดีครับแล้วตามด้วยศอกครับ
เอาศอกอีกโอ้โห
เกินครับ
เจ็บเจ็บทั้งนั้นเอาดูแข้งขวาขึ้นไปเพชรนรินทร์โดนเกี่ยวได้ครับมาแต่
แรกครับเพราะฉะนั้นในยกนี้นี่ผมเชื่อว่าเพชรนรินทร์เองเนี่ยต้องแก้นะครับโอ้โหแต่อาจจะถนัดด้วยอาวุธเข่าครับแต่พอมาชกในรายการนี่แหละฮะคือความตั้งใจความพยายามความพร้อมของร่างกายครับเตะขวาแล้วโอ้โหดูครับต่อยตามครับ
นี่ไง เอา โอ้โห
แม่กลับมากลางเวทีแล้วยังไงครับโอ้โหสะบัดไปโดนคอครับ
โอ้โห เมื่อสักครู่นี้จะเสียบเข่าหรือจะเตะซ้ายครับองตวน
นั่นน่ะสิครับโอ้นั่นเลยครับโอ้โหแล้วลูกนี้ครับแม่เพชรนรินทร์ยังไงครับโอ้โห
เอาเอาโอ้โห แต่ร้อนดีเหลือเกิน โอ้
ฮุกซ้ายกันคนละดอกเอ้ามีศอกมาอีก
เอา เข้ากับศอก เจาะยางเตะซ้ายยังไงเพชรนรินทร์โต้ซ้ายโอ้โหเอาเอา
เอาเอา
บวกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วแม่มีบวกกันแล้วเอาครับแม่ต้องบอกว่าอาวุธใกล้เคียงเลยครับเพชรนรินทร์อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะเอาแต่ว่ายังมีครับยกนี้เป็นยกสำคัญครับในยกที่ผ่านมาเพชรนรินทร์ทำได้ดีครับผมเชื่อว่ายกนี้นี่
ฮุก จิ้มโอ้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 โห ครับทางด้านของเพชรนรินทร์เพราะว่าโดนขวางแล้วหันกันนี่ครับมา
เออ
เกี่ยวลูกนี้สวยงาม
ตอนนี้ต้องเอาชนะให้ได้ก่อนครับโอ
โอ้โหแทงซ้ายอุ้ย้ ว่าแทงสะเทือนซางครับแต่ว่า
เดียวครับในขณะที่เพชรนรินทร์เดินครั้บแต่ว่าแม่เดินเข้าไปโดน
โอ ย
We have a winner by way of split decision. Red corner ช้างศึกสายันยิม